สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ่ได้มาเฮ็ดแพทเทิร์น บ่ได้มาชวนพี่น้องเฮ็ดแพทเทิร์นโดนแล้ว มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยมาชวนเพื่อนๆทำแพทเทิร์นเสื้อกันนะคะ เป็นเสื้อ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดเสื้อเป็นคล้ายๆทรงนี่แหมจ้ะ นี่เด้อพี่น้อง สิเอาเป็น แต่ว่าสิเป็นป้ายบ่หลาย จะเอาเป็นเสื้อธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูคร่าวๆค่ะ ตั้งกะวาดรูปบ่ค่อยเก่ง จะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่ระบายนะคะ เป็นระบายอย่างนี้เลย เอาให้ถึงข้างเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเสื้อคอป้ายๆหน่อยนึงนะคะ แขนเสื้อเราเอาเป็นแขนตุ๊กตาพองๆเนาะ เอาเป็นเหมือนแขนฟิลิปปินส์เลยนะคะ ไม่รู้ผ้าจะพอหรือเปล่า แต่ว่า เป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ระบายข้างหนึ่งนะคะ ถึงข้างเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นซิปหลังนะคะ เราเอาเป็นซิปหลังเนาะ ระบายเราก็กดใส่ตรงไหล่เลย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราทำเป็นไซส์ 38 เนาะ เผื่อมีลูกค้าสนใจอยากจะซื้อเราก็จะได้ขายนะคะ ไซส์ 38 น่าจะมีคนใส่อยู่เนาะ ผ้าเป็นผ้าชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นผ้าชิ้นนี้เลย เป็นผ้าขาวม้าชิ้นนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำแพทเทิร์นก่อนนะคะ แพทเทิร์นก่อน เราจะทำตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆทำตั้งแต่เบื้องต้นเลย อันนี้ค่ะ นี่สวยมาก เราเอาตรงนี้เป็นระบายดีไหมคะ เป็นระบาย กับเป็นขอบแขน จะได้รับกันเนาะ ติดตามได้เลยนะคะเพื่อนๆ